ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการประกอบการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบทำน้ำผักผลไม้ ทำสมูทตี้ หรือว่าทำไอศครีมครับ การประกอบชุดคั้นน้ำผลไม้ เราเริ่มจากถ้วยกรองชั้นในกันก่อนนะครับ ถ้วยกรองชั้นในจะมีจุดสังเกตอยู่ สี่ จุดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ถ้วยกรองชั้นนอกหรือว่าถ้วยกรองละเอียดก็จะมีจุดสังเกตอยู่ สี่ จุดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีอักษรตัว J ด้วยนะครับ วิธีการก็คือ เราจะนำจุดสังเกตทั้ง สี่ จุดของถ้วยกรองชั้นในครับ จุดใดก็ได้วางตรงกับตำแหน่ง ที่จุดสังเกตของถ้วยกรองชั้นนอกตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ วางลงไปครับ หลังจากนั้นที่โถแยกน้ำแยกกากเขาก็จะมีร่องทั้งหมดสี่ร่องเช่นกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็เอาปีกของถ้วยกรองชั้นนอกเนี่ยวางตำแหน่งให้ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นให้นำเกลียวคั้นเนี่ยครับ วางลงไปตรงๆแล้วกดให้สุด ลำดับต่อไปครับที่ฝาปิดครับก็จะมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ และที่โถแยกน้ำแยกกากจะมีสัญลักษณ์รูปกุญแจปลดล็อกและรูปกุญแจล็อกนะครับ วิธีการก็คือเราวางสามเหลี่ยมไปในตำแหน่งรูปกุญแจปลดล็อกแล้วก็หมุนหารูปกุญแจล็อกครับ สำหรับลิฟต์เปิดปิดช่องกากด้านข้าง ให้เราดันไปอยู่ตำแหน่ง close นะครับ เท่านี้เราก็ประกอบชุดคั้นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรานำไปวางบนมอเตอร์กันครับเราก็นำชุดคั้นนะครับมาวางให้ตรงตำแหน่งนะครับตำแหน่ง น้ำผลไม้ออกก็อยู่ตำแหน่งด้านหน้าของมอเตอร์นะครับเราก็วางลงไปตรงๆ หลังจากนั้นเราก็นำเหยือก รองน้ำ และเหยือกรองกาก เราก็เริ่มคั้นน้ำผักผลไม้ได้แล้วนะครับแต่ในการเปิดสวิตช์ on ครั้งแรกนะครับจะมีเสียงดังคลิกอันนั้นก็คือการเข้าล็อกระหว่าง แกนมอเตอร์กับเกลียวคั้นนะครับ ในการคั้นน้ำผักผลไม้ผมแนะนำว่าให้หั่นผักผลไม้เป็นท่อนเล็กๆนะครับ ชิ้นหนึ่งประมาณ สองถึงสาม เซนแล้วก็ทยอยใส่ลงไปในเครื่องอย่างช้าๆนะครับ หลังจากที่เราใส่ผักผลไม้ชิ้นสุดท้ายลงไปแล้วแล้วไม่มีอะไรคั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ วิธีการดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ยกลิฟต์ด้านข้าง ไปตำแหน่ง Open นะครับ เพื่อเปิดช่องกาก ลำดับที่สองก็คือเราเปิดเครื่องต่อไปประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้เขาระบายกากที่ค้างอยู่ในห้องคั้นเนี่ยออกมามากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องได้เลยครับ ต่อไปเราก็ยกชุดคั้นทั้งชุดไปเลยครับ ไปถอดล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดชุดคั้น วิธีการถอดชุดคั้นนะครับ ลำดับแรกเราต้องเปิดฝาออกมาก่อนนะครับ โดยที่เราหมุนฝาจากตำแหน่งล็อกไปตำแหน่งปลดล็อก แล้วก็ดึงฝาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเกลียวเราก็ใช้นิ้วชี้นิ้วโป้งสอดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ แล้วก็ ถ้วยกรองด้านใน ถ้วยกรองด้านนอกนะครับ แล้วเราก็นำไปทำความสะอาดครับ เรามาดูวิธีการประกอบถ้วยกรองสมูทตี้นะครับ หรือว่าในการทำสมูทตี้วิธีการประกอบเนี่ยก็เหมือนกับถ้วยกรองละเอียดนั่นเองนะครับเพียงแต่เราเปลี่ยนจากถ้วยกรองละเอียดมาเป็นถ้วยกรองหยาบซึ่งเป็นสีส้ม มาร์กก็ต้องให้ตรงกัน เราก็วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางตรงจุดเนี่ยให้เขาตรงล็อกกับในโถแยกน้ำแยกกาก ก็ใส่เกลียวลงไป แล้วก็กดให้เขาจมลงไป แล้วก็ฝา ฝาปิดก็อยู่ตำแหน่งปลดล็อกกุญแจปลดล็อก หมุนไปหากุญแจล็อก สำหรับลิฟต์เปิดปิดช่องกากนะครับ เราก็เลื่อนไปในตำแหน่ง close เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการประกอบถ้วยทำไอศครีมนะครับ ที่ข้างใต้เนี่ยเขาจะมีพลาสติกยื่นออกมาสี่ตำแหน่ง สี่ตำแหน่งนะครับ ในโถแยกน้ำแยกกากก็จะมีร่องอยู่สี่ตำแหน่งเช่นกัน วิธีการก็คือเราก็เอาพลาสติกที่ยื่นมาเสียบไปในร่องเนี่ยครับ หมุนไปเรื่อยๆก็ได้ครับเขาลงล็อกแล้ว เสร็จขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอาเกลียวมาวาง แล้วก็กดให้สุด คราวนี้ก็ฝาปิดนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งกุญแจปลดล็อก หมุนไปหากุญแจล็อก สำหรับลิฟต์เปิดปิดช่องกาก เราก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ตำแหน่ง Open ได้เลยนะครับ หรือจะเปิดขึ้นมา ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการถอดก็คือเราก็หมุนกลับไปที่เดิม หากุญแจปลดล็อกแล้วก็ดึงขึ้นมา เกลียวแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ถ้วยทำไอศกรีมก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ